Mission Impossible นับเป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับทอมครูซเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากเขาจะรับบทดารานำแล้ว เขายังควบตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างตั้งแต่ภาคแรกอีกด้วย เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปรู้จักอีธานฮันต์ในภาคแรก ภาพยนตร์ออกฉายในปี 1996 ภาพยนตร์ชุดแนวสายลับโลดโผนสร้างจากละครโทรทัศน์ชื่อเดียวกันโดยบรูซ เกลเลอร์ Mission Impossible ฝ่าปฏิบัติการสถานโลก นำแสดงโดย ทอม ครูซ จอห์น วอย เอ็มมานูเอล บาร์ต วิงเรม กำกับโดย ไบรอัน เดลปามา เรื่องราวการติดตามภารกิจของทีมภาคสนามหลักของ IMF หรือ Impossible Mission Force จิม เฟรปและลูกทีม IMF ได้รับภารกิจให้ติดตามรายชื่อสายลับ IMF ที่ถูกขโมยไป แต่ภารกิจล้มเหลว คนในทีมตายหมด ยกเว้นอีธานฮันต์เพียงเพราะเขารอดมาได้ จึงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้จัดฉากการตายของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด อีธานจึงต้องหลบๆซ่อนๆ พร้อมกับพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไปด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ณ กรุงเคียฟ ทีม IMF ทำการจัดฉากเค้นเอาข้อมูลจากสายคนหนึ่ง เพราะต้องการรู้ชื่อสายลับที่ขโมยรายชื่อของสายลับ CIA ที่แฝงตัวทำงานอยู่ในยุโรปตะวันออก ในที่สุดพวกเขาก็ได้ชื่อมา สายลับโกลิตซิน แต่รายชื่อถูกแบ่งเป็น2ส่วน ซึ่งส่วนที่โกลิตซินได้ไปนั้นเป็นชื่อรหัส ซึ่งจะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีทั้งรหัสและชื่อจริง โกลิตซิน จึงวางแผนขโมยอีกส่วนหนึ่งจากสถานทูตในกรุงปราก สาธารณรัฐเช็กในงานเลี้ยงภารกิจคือตามรอยโกลิตซิน ถ่ายรูปขณะเขากำลังขโมยข้อมูล ตามเขาไปถึงผู้ซื้อและจับกุมทั้งสองฝ่าย ภารกิจนี้นำโดยจิมเฟลปและลูกทีมอีก 5 คน หากภารกิจล้มเหลว ทางหน่วยจะทำเป็นไม่รับรู้ จากนั้นจิมเริ่มชี้แจงภารกิจ อีธานได้รับมอบหมายให้ปลอมตัวเป็นคนดัง จะได้ไม่มีคนสงสัย และคอยติดต่อกับซาร่าฮันนา คอยจับตาดูโกลิตซินในตึก แจ็คควบคุมระบบรักษาความปลอดภัย แคร์ภรรยาของจิมคอยอยู่ในรถเพื่อรับฮันนาตอนออกจากตึก จิมคอยสั่งการถ้ามีปัญหาจิมจะสั่งยกเลิก และทุกคนจะมาพบกันที่โรงแรมตอนตี 4อีธานถามจิมว่าทำไมภารกิจที่เคียฟจิมนั้นไม่อยู่ จิมตอบว่าเขาไปที่โรงแรมเดรกในชิคาโก แจ็คเอาหมากฝรั่งให้อีธาน แน่นอนว่ามันไม่ใช่หมากฝรั่งธรรมดา มันคือระเบิดขนาดเล็กที่เมื่อพับฝั่งสีแดงและสีเขียวมาติดกันแล้วจะระเบิดขึ้น ที่งานเลี้ยงทุกคนปลอมตัวเข้าไปถึงงาน อีธานปลอมตัวเป็นวุฒิสมาชิกสภา และพวกเขาพบโกลิตซินแล้ว ซาร่าพาอีธานเข้าไปในลิฟต์ซึ่งพวกเขาจะต้องมีลายนิ้วมือก่อนจึงจะเข้าไปได้ โดยแจ็คที่ควบคุมระบบอยู่ตรงช่องลิฟต์จะต้องทำการแฮ็กระบบเพื่อเพิ่มข้อมูลของซาร่าเข้าไปในระบบ เมื่ออีธานและซาร่าไปถึงห้องข้อมูล โกลิตซินก็กำลังมาที่ห้องนั้นเช่นกัน อีธานและซาร่าจึงต้องรีบออกมา แต่พวกเขาได้วางกล้องไว้เพื่อถ่ายรูปตอนที่โกลิตซินขโมยข้อมูลเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจิมสั่งให้ทุกคนออกจากงานเลี้ยง เพื่อสะกดรอยและจับกุมโกลิตซิน แต่อยู่ๆลิฟต์ที่แจ็คนั่งคุมระบบอยู่ก็เกิด error แจ็คไม่สามารถคุมระบบได้อีกต่อไป ทำให้ลิฟต์เลื่อนขึ้นมา ลิฟต์นั้นดันแจ็คขึ้นไปติดกับเพดาน แจ็คนั้นไม่รอด อีธานและซาร่ายังคงตามโกลิซินอยู่ จิมออกจากศูนย์สั่งการ และดูเหมือนว่าจะมีคนตามเขา จิมจึงสั่งยกเลิก แต่อีธานยังไม่ถอดใจ เขาสั่งให้ซาร่าตามโกลิซินไว้ ส่วนเขาเดินไปหาจิมเพื่อช่วยเหลือจากการถูกตาม แต่แล้วอีธานก็มาช้าเกินไป จิมถูกยิงและตกลงไปในน้ำ อีธานสั่งยกเลิกภารกิจ แต่ซาร่าไม่ตอบสนอง เธอยังคงตามโกลิซินอยู่ เมื่ออีธานวิ่งผ่านมาบริเวณที่แคร์รออยู่ในรถเพื่อรับพวกเขา รถเกิดระเบิดขึ้น อีธานรีบวิ่งมาหาซาร่าที่เดินตามโกลิซิน แต่กลับพบว่าโกลิซินและซาร่าถูกฆ่าตายแล้ว ไม่นานตำรวจก็มาถึง อีธานจึงวิ่งหนีไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อติดต่อผู้อำนวยการ IMF ยูจีน คิทริก โดยใช้โค้ด Bravo Echo 11 อีธานรายงานภารกิจว่าทุกคนตายหมด และแผ่นดิสที่มีรายชื่อสายลับหายไปแล้ว คิทริกจึงนัดให้อีธานไปพบเขาที่ร้านอาหารกลางกรุงปราก เมื่อไปถึงอีธานถามคิทริกว่าเขาส่ง IMF อีกทีมไปทำไม เพราะเขาสังเกตเห็นหมด ทั้งคนขี้เมาริมน้ำ คู่เต้นรำที่อยู่ข้างเขา บอยที่อยู่ข้างหลังฮันนาบนบันได และคนอื่นๆในร้านอาหาร คริทริกคิดว่า IMF มีหนอนบ่อนไส้ เพราะเขาเจออีเมลจากคนค้าอาวุธที่ชื่อแม็ก และพร้อมที่จะซื้อรายชื่อสายลับจากหนอนบ่อนไส้ใน IMF แผนการที่ชื่อ Job 314 และรายชื่อที่โกลิซินขโมยมาได้นั้นเป็นของปลอม เพราะรายชื่อจริงยังอยู่ที่แลงลี่ในเวอร์จิเนีย โกลิซินเป็นตัวล่อทั้งหมดเป็นแผนของคิทริก เพราะต้องการตามหาตัวคนทรยศ และเมื่ออีธานรอดมาได้ คริทริกจึงคิดว่าเขาคือหนอนบ่อนไส้ เพราะอยู่ๆก็มีเงินโอนเข้าบัญชีแม่และอาของอีธาน 120,000 เหรียญ ทั้งๆที่พ่อของเขาป่วย เมื่อคิทริกพยายามจับเขากลับไปที่แลงลี่ อีธานใช้ระเบิดหมากฝรั่งของเขาเพื่อหนีเอาตัวรอด อีธานกลับมาที่โรงแรมที่พวกเขาวางแผนกันในตอนแรก พยายามหาพาสปอร์ตและเงินเพื่อเตรียมหนี แต่เขายังรู้สึกติดใจกับคำพูดของคิทริกและต้องการคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง เขาจึงเริ่มค้นหาจากคำพูดของคิทริกที่พูดถึงเกี่ยวกับ Job 314 และพบว่ามันมาจากข้อความในคัมภีร์ไบเบิล เขาจึงเริ่มส่งข้อความในไบเบิลไปยังแม็กตามรายชื่อ Job 314 ที่เขาค้นหาเจอในอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งในนั้นคือ คนที่อ้างตัวเป็นแม็กที่เขาตามหา แคลร์กลับมาหาอีธานและอธิบายว่าเธอหนีออกมาก่อนที่รถจะระเบิดและจิมตายแล้ว ทุกคนตายหมด ในตอนนี้อีธานยังไม่เชื่อใจแคลร์และพยายามถามเธอว่าใครส่งเธอมาที่เธอเพิ่งกลับมา เพราะจิมบอกไว้ก่อนเริ่มภารกิจ หากภารกิจยกเลิก ทุกคนจะต้องกลับมาที่ safe house ตอนตี 4 อีธานจึงยอมเชื่อ และเล่าให้แคลร์ฟังว่าคริติกคิดว่าเขาฆ่าทุกคนในทีม และตอนนี้เขาถูกลบชื่อออกจาก IMF แล้ว ในที่สุดก็มีอีเมลตอบกลับจากจ็อบนัดให้เขาไปที่มุมถนนเนกาซานกา และพริกโคปี้บ่ายโมง ซื้อบุหรี่ดันฮิล1ซอง และขอไม้ขีดไฟจากผู้ชายที่นั่งรอรถบัสเป็นโค้ดลับเมื่อไปถึงเขาถูกขอให้สวมหมวกคลุมหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเห็นหน้าแม็กเขาเจรจาต่อรองกับแม็กเพื่อขอเงิน 150,000 ดอลลาร์และแม็กรู้ได้ทันทีว่าอีธานปลอมตัวเป็นจ็อบแต่อีธานเริ่มต่อรองกับแม็กเพื่อให้เขาทำภารกิจขโมยรายชื่อสายลับ CIA เพราะสิ่งที่จ็อบมีนั้นเป็นรายชื่อปลอมแค่ตัวล่อแถมดิสที่แม็กได้มานั้นยังบอกพิกัดของแม็กอีกด้วยถ้าเขาเปิดมันจะบอกที่อยู่และตำรวจจะแห่กันมาภายใน10นาทีและเมื่อแม็กเปิดไม่ถึง10นาทีคริตริกและลูกน้องก็มาถึงแต่อีธานกับแม็กหนีออกมาได้ก่อนจ็อบตกลงราคาข้อมูลสายลับกับแม็กที่6ล้านเหรียญแต่เห็นได้ชัดว่าเขาทำไม่สำเร็จแถมยังเกือบถูกจับได้แม็กจึงเปลี่ยนใจมาเสนอราคานี้ให้กับอีธานแทนและเขาขอรายชื่อทั้งหมดไม่ใช่แค่ยุโรปตะวันออกอีธานจึงเพิ่มราคาเป็น10ล้านเหรียญและขอเป็นเงินสดและจ็อบจะต้องมาที่จุดนัดด้วยแต่อีธานกับแคลร์เข้าตาจนเพราะเหลือกันแค่2คนเขาจึงหาคนช่วยจากรายชื่อสายลับเก่าที่ถูกลบชื่อออกจากระบบของ IMF อีธานจึงได้เพื่อนร่วมทีมอีก2คนคือลูเทอร์สติกเคิลและฟรันครีเกอร์ทั้งคู่เป็นแฮกเกอร์ระดับตำนานไม่มีฐานข้อมูลไหนที่เข้าไม่ได้และงานนี้ต้องลอบเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ CIA ที่แลงลีย์เวอร์จิเนียและขโมยรายชื่อสายลับทั้งหมดออกมาอีธานเริ่มอธิบายให้ลูเทอร์และครีเกอร์ฟังเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยและการเข้าออกห้องเก็บข้อมูลคนหนึ่งคนเท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปได้นั่นคือวิลเลียมดอลโลเขาต้องผ่านด่านป้องกันภัยหลายชุดด่านแรกตรวจโดยการระบุคลื่นเสียงและตามด้วยรหัสเลข6หลักด่านที่2เขาต้องสแกนม่านตาและด่านสุดท้ายป้องกันผู้บุกรุกขั้นสุดยอดกลไกป้องกันการบุกรุกซึ่งหากต้องการให้มันหยุดทำงานต้องใช้กุญแจแต่พวกเขาไม่มีและถึงจะเข้าห้องได้ก็จะต้องเจอกับ3ระบบป้องกันภัยเมื่อไม่มีคนในห้องที่ถูกระบุชื่อไว้อันดับแรกคือระบบตรวจจับเสียงเสียงอะไรก็ตามที่ดังกว่าเสียงกระซิบจะทำให้ระบบเตือนภัยดังทันทีอันดับที่2ตรวจจับอุณหภูมิของร่างกายของผู้บุกรุกแค่ในห้องร้อนขึ้น1องศาสัญญาณก็จะดังทันทีอุณหภูมิถูกควบคุมด้วยแอร์และช่องแอร์ที่ห่างจากพื้น30ฟุตในช่องแอร์นั้นมีเลเซอร์ป้องกันและสุดท้ายพื้นมีเครื่องวัดแรงกดหากที่มีพื้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพียงนิดเดียวระบบก็จะดังทันทีและถ้าระบบไหนโดนตัดไฟห้องก็จะล็อกทันทีโดยอัตโนมัติที่แลงลี่ทั้ง3คนปลอมตัวเป็นนักดับเพลิงเพื่อเข้าไปใน CIA แล้วลูเทอร์คอยควบคุมระบบทั้งหมดเมื่อเข้ามาใน CIA แคลร์ปลอมตัวเป็นพนักงานของ CIA เพื่อเข้าใกล้วิลเลียมและวางยาเขาจากนั้นแปะเครื่องติดตามตัว ไว้ที่วิลเลียม ในขณะที่อีธานและครีเกอร์เข้าไปในช่องแอร์และหาทางเข้าห้องข้อมูล พวกเขาปิดเลเซอร์ได้ และอีธานต้องห้อยหัวตัวเองลงมาจากเพดาน เพื่อไม่ให้พื้นรับน้ำหนัก ครีเกอร์เป็นคนดึงเชือกของอีธานไว้ อีธานต้องห้อยหัวอยู่สักพัก เพราะวิลเลียมเข้ามาในห้องข้อมูลแล้ว แต่ไม่นานยาที่แคร์ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเขาก็ได้ผลวิลเลียมรีบวิ่งออกไปเข้าห้องน้ำทำให้อีธานมีโอกาสก๊อปปี้ไฟล์ข้อมูลอีกครั้ง เขายังคงห้อยตัวอยู่บนเพดาน ในขณะที่พยายามเข้าระบบ และต้องระวังไม่ให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง และเสียงดังเกินกำหนด แต่อยู่ๆก็มีหนูโผล่มาทำให้ครีเกอร์นั้นเผลอปล่อยเชือกทำให้อีธานเกือบตกลงไปที่พื้นด้วยความตื่นเต้น เมื่ออุณหภูมิร่างกายเขาสูงขึ้น เหงื่อเริ่มออก และทำให้เหงื่อหยุดลงมา แต่อีธานเอามือรองไว้ได้ทัน เมื่อวิลเลียมกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง ครีเกอร์จึงรีบดึงตัวอีธานขึ้นมา แต่มีดพกดันตกลงมาและปักอยู่บนโต๊ะ วิลเลียมรู้ทันทีว่างานเข้าแน่นอน เพราะไฟล์ข้อมูลถูกดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว อีธานกับทีมของเขาก็หนีออกมาได้สำเร็จทันเวลาพอดีในช่วงที่ชุลมุน ในขณะที่อีธานกำลังส่งเมลหาแม็ก ครีเกอร์เข้ามาขัดขวางและห้ามไม่ให้เขาติดต่อใครโดยที่ครีเกอร์ไม่อยู่ด้วย แถมเขายังเอาแผ่นดิสมาล่อว่าเขานั้นมีไฟล์ข้อมูลตัวจริง อีธานจึงเล่นกลเพื่อทำให้ครีเกอร์สับสนว่าดิสแผ่นไหนกันแน่ที่เป็นของจริง และแน่นอนว่าแผ่นที่อยู่กับครีเกอร์นั้นแหละที่เป็นของจริง แต่โดนอีธานหลอกว่าแผ่นนั้นเป็นของปลอม ในระหว่างนั้นอีธานก็ได้สังเกตเห็นข้อความในไบเบิลองค์กรกีเดียมนำมาวางไว้ในโรงแรมเดรกชิคาโกซึ่งเป็นโรงแรมเดียวกับที่จิมบอกพวกเขาว่าไปพักตั้งแต่ต้นเรื่องก่อนที่ลูกทีมจะตายกันหมด อีธานจึงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ว่าแท้จริงแล้ว คนที่ทรยศ IMF นั้นอาจจะเป็นจิม แต่แคร์เข้ามาขัดจังหวะความคิดของเขาซะก่อน อีธานมอบรายชื่อสายลับทั้งหมดให้ลูเทอร์ดูแล คริทริกรู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมืออีธาน และบีบให้อีธานติดต่อมาด้วยการจับตัวแม่และอาของเขาในข้อหาค้ายา อีธานติดต่อคริทริกและบอกให้ตามมาที่ลอนดอน หลังคุยกับคริทริก อีธานเห็นจิมเฟรปที่ยังไม่ตาย จิมบอกอีธานว่าเขารอดตายจากการถูกยิง และยังบอกว่าหนอนบ่อนไส้คนนั้นคือคริทริก แต่อีธานรู้แล้วว่าที่จริงคนที่ทรยศก็คือจิม และมือสังหารที่ฆ่าเพื่อนในทีมของเขาก็คือครีเกอร์ เพราะอีธานจำมีดเล่มเดิมที่คลีเกอร์ใช้ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าแคลร์ร่วมด้วยไหม อีธานบอกจิมว่าเขาได้รายชื่อมาแล้ว เพื่อล่อให้จิมติดกับจิมจึงใช้ข้ออ้างว่าแคลร์จะไม่สามารถทำงานนี้สำเร็จได้ถ้ารู้ว่าเขายังไม่ตาย อีธานจึงบอกให้เขาไปพักที่เซฟเฮาส์ในปารีส แคลร์แกล้งทำเป็นเหมือนว่าเธอนั้นตกหลุมรักอีธาน เพื่อให้เขาสับสนและตายใจว่าเธอนั้นอยู่ฝั่งเดียวกับเขา อีธานติดต่อแม็กให้มารับรายชื่อบนรถไฟความเร็วสูง TGV ที่มุ่งหน้าไปยังปารีสในวันต่อมา และส่งตั๋วรถไฟ TGV ไปให้คิทริกเพื่อให้เขาตามมาบนรถไฟ อีธานมอบแผ่นดิสให้แม็กโดยซ่อนไว้ใต้เบาะที่นั่งของแม็ก เมื่ออีธานต่อรองกับแม็กเรียบร้อย ลูเทอร์ทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตพัง และโทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ และแม็กมอบตัวจ็อบให้อีธาน โดยให้เขาไปพบที่ตู้สัมภาระในนั้นแต่แคร์แอบมาพบจ็อบซึ่งแท้จริงแล้วก็คือจิม เธอบอกเขาว่าให้ฆ่าอีธานซะ เพราะคิทริกก็อยู่ที่นี่ พวกเขาจะเอาเงินไปและให้อีธานรับบาปแทน ไม่มีใครรู้ว่าจิมยังไม่ตาย แต่แล้วจิมก็ดึงหน้ากากออก และเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว ภายในหน้ากากนั้นก็คืออีธานฮันต์และเขาบอกจิมว่าเขารู้เรื่องจิมตั้งแต่ตอนที่ไปหยิบไบเบิลและเห็นตาประทับขององค์กรกีเดียมโรงแรมเดรกชิคาโกและที่เขายอมเสี่ยงชีวิตทั้งหมดเพราะเขาตกหลุมรักแคลร์ซึ่งเป็นภรรยาของจิมและเขาคิดว่าแคลร์อาจจะชอบเขาเหมือนกันแต่เขาคิดผิดแคลร์ยังคงรักจิมสามีของเธอไม่เปลี่ยนแปลงและเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาแต่แคลร์พลาดไปหนึ่งอย่างเพราะอีธานมีแว่นที่เป็นเหมือนกล้องวิดีโอเมื่อเขาใส่มันคริทริกจะรู้ได้ทันทีว่าจิมยังไม่ตายและอีธานไม่ใช่คนเดียวที่เห็นจิมจากนั้นจิมเล็งปืนและยิงไปที่แคลร์แล้วเขาก็ยิงเขายิงเมียตัวเองแคลร์จึงได้ตายลงไปส่วนจิมก็หนีออกมาบนหลังคารถไฟและมีครีเกอร์ขับเฮลิคอปเตอร์มาคอยรับเขาอีธานปีนออกมาเพื่อหยุดจิมบนหลังคารถไฟเขาเอาตะขอเกี่ยวที่จะต้องเกี่ยวกับตัวจิมนั้นไปเกี่ยวไว้กับรถไฟและเฮลิคอปเตอร์ทำให้เฮลิคอปเตอร์เกือบจะชนอุโมงค์แต่รอดมาได้และลากเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในอุโมงค์พร้อมกับรถไฟจิมและอีธานปีนขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์เขาใช้หมากฝรั่งระเบิดทำลายเฮลิคอปเตอร์ทำให้จิมและครีเกอร์ตายใบพัดเฮลิคอปเตอร์จ่อมาที่คอของอีธานแต่แน่นอนว่าเขาเป็นพระเอกเพราะงั้นเขาจึงไม่ตายเมื่อรถไฟจอดสนิทคริทริกตามมาจับตัวแม็กและยึดรายชื่อคืนคริทริกคืนสถานะสายลับให้อีธานและลูเทอร์แต่อีธานขอลาออกจาก IMF ขณะที่เขาขึ้นเครื่องบินกลับบ้านพนักงานต้อนรับได้ถามเขาเป็นนัยว่าเขาพร้อมจะรับภารกิจใหม่หรือไม่ภารกิจคุณหากคุณเลือกที่จะยอมรับเป็นยังไงกันบ้างครับ Mission Impossible หนังค่อนข้างเดาทางง่ายแต่สิ่งที่ต้องลุ้นคือจะเฉลยปมแบบไหนอีธานจะทำยังไงต่อจะใช้แผนอะไรมาสู้แถมในภาคนี้ทอมครูซหนุ่มมากๆหน้าตาละอ่อนสุดๆแถมเรื่องนี้ยังมีกิมมิคตรงฉากปลอมตัวเปลี่ยนหน้ากากแบบเนียนๆเทคนิคสมัยนั้นค่อนข้างทำได้ดีทำให้ Mission Impossible ทำรายได้ทั่วโลกไปทั้งหมด 457.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากทุนสร้างเพียง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้คะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ Rotten Tomato 66% จากฝั่งผู้เชี่ยวชาญ 71% จากฝั่งผู้ชมและคะแนนจาก IMDb 7.1 เต็ม 10 คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับและถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ